อปัณณกปฏิปทา ก็คือข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด 1. อินทรีย์สังวโร 2. โภชเนมัตตัญญุตา 3. ชาคริยานุโยค อินทรีย์สังวโร นั่นก็คือการสำรวมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าศีล ที่กล่าวเรื่องศีลเมื่อวานคือเราต้องมีศีล ในเบื้องต้น ที่เข้ามาบวชคือปัณณติวัชชะ ก็คือศีลปฏิโมกข์ 2. โลกวัชชะอธิโลกติเตียเราก็ต้องถือด้วย 3. ก็จะเป็นจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล อภิสมาจารนอกปฏิโมกข์ แล้วก็มีศีลอีกหลายอย่าง ปฏินิสกิยศีล การพิจารณาสิ่งต่างๆ แต่ ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนี่ จะมาซูมจะมารวมเข้าที่ อินทรีย์สังวรศีล การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นศีลของนักปฏิบัติ เป็นศีลของผู้ปฏิบัติ เมื่อมีการสำรวมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีลแล้ว ต่อไปก็โภชเนมัตตัญญุตา ให้รู้จักประมาณในการบริโภค มิใช่ไม่ให้บริโภคนะ คำว่ารู้จักประมาณในการบริโภคนี้ กล่าวมาถึงข้อนี้เราอาจจะคิดว่า ทานข้าวฉันข้าวอย่างเดียว อันนั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่ง คำว่ารู้จักประมาณในการบริโภคนี้ก็คือการบริโภครูปทางตา เสียงทางหู คำพูดกายวาจาใจทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นการบริโภคเป็นการเสพทั้งหมด ให้รู้จักประมาณ เลือกแต่สิ่งที่ดี ให้รู้จักสำรวมบ้าง ตอนนี้เราเพลียเพราะเราบริโภคทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมากเกินไป จิตไม่มีกำลังเลย ดังนั้นผู้ปฏิบัติเมื่อมีอินทรีย์สังวโรแล้วต้องมีโภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการบริโภคการนอนการพูดการคุยเอาแค่พอประมาณ ข้อที่3ประกอบความเพียรผู้ตื่นอยู่ คือเพียรรู้ในสภาพธรรม มีสติ ระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของสภาพธรรมก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ยินที่ได้ฟังไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราได้ยินเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย ตามปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตา ทั้งสองสายนั่นคือสภาพธรรม สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา ธรรมทั้งหลาย เกิดขึ้นแต่เหตุ เมื่อจะแสดงความดับพระมหาสมณเจ้าก็ทรงแสดงความดับแห่งเหตุนั้น อันนี้คือ ประกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่ มีสติรู้สึกที่ลมหายใจคือตื่นในการทำความเพียรตื่นในการระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ถ้าบอกว่าตื่นในการทำความเพียรเราก็จะไปสู่เข้าการเดินการนั่ง การปฏิบัติวิปัสสนา นั่งสมาธิกรรมฐานใช่ไหม แต่ถ้ากล่าวว่า ให้มีสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงจะตลอดทั้งวันกับตัวเราตลอดเลย จะบูรณาการมากกว่า ประกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่ นั่นก็คือเพียรมีสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ทีนี้ข้อปฏิบัติหากเป็นนักบวช ข้อปฏิบัติ สำหรับโยคาวจร ผู้ที่จะเพียรในพระธรรมให้ถึงองค์พระศาสดาข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดในการทำความเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่ก็คือ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา ตีสองตื่น ตีสองตื่น ก็เรียกว่าปัจฉิมยาม คือยามหลัง ตีสองถึง6 โมงเช้า อย่าเอาหลังแตะพื้น ให้เป็นผู้ตื่นอยู่ทั้งกายและใจ ชำระนิวรณ์ห้า ด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิวิปัสสนาพิจารณาธรรม ด้วยการ สาธยายมนต์พระธรรมคำสอนอะไรก็แล้วแต่ให้ ประกอบความเพียรผู้ตื่นอยู่ ตื่นรู้ในสภาพธรรมไม่ถูกนิวรณ์ห้าครอบงำนั่นเอง6 โมงเช้า ในภาคกลางวัน จนถึงเย็นถ้าพระคุณเจ้าก็มีกิจวัตรบิณฑบาตฉันเช้า ไม่มีการเอนกลางวันจะพักผ่อนในสมาธิ พักผ่อนในฌานในสมาธิ ไม่เอาหลังแตะพื้นตลอดทั้งวัน ทำกิจวัตรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา อะไรต่างก็แล้วแต่แต่จะไม่เอาหลังแตะพื้นที่ไม่นอนกลางวัน6 โมงเย็นทำความเพียร เป็นกิจลักษณะ จะจงกรมวิปัสสนาก็แล้วแต่ถึง4 ทุ่มนี้ ก็อย่าหลังแตะพื้นอีกยังไม่ให้นอนยังไม่นอน ชำระจิตให้ปราศจากนิวรณ์4 ทุ่มถึงตีสอง ค่อยนอนตะแคงขวาเสียสายยากำหนดสติก่อนจะนอนก่อนจะจำวัด กำหนดในการนอนในการลุกดังนั้นวันหนึ่งให้พักกายหยาบด้วยอิริยาบถนอน4 ชั่วโมง นอกจากนั้นประกอบความเพียรผู้ตื่นอยู่แม้แต่นอนก็ตื่นเพราะเรากำหนดสติตื่นรู้ในความดี ตื่นรู้ในกุศล ลองทำต่อเนื่องสัก7 วัน 15 วันสัก3 เดือน1 พรรษาพรรษานี้ก็ได้ครับข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดอินทรีย์สังวโรสำรวมตาผู้บริกายใจ โภชเนมัตตัญญุตาการบริโภคควบคุมให้อยู่ เอาแค่พออยู่ได้ แล้วก็ประกอบความเพียรผู้ตื่นอยู่ ด้วยอย่างที่กล่าวมานี้6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มอย่าหลังแตะพื้น4 ทุ่มถึงตี 2ตะแคงขวาเส้นสายยากตี 2ถึงเช้าทำความเพียรกลางวันก็ให้อยู่ในวิปัสสนา ไม่เอาหลังแตะพื้น อันนี้คือข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนะอนุโมทนา
สาธุ